Everywhere.
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พ้อกับเมียฝรั่งบ้านๆนี่แหละจ้ะพี่น้องนอนเพิ่งตื่น <laughs> มื้อนี้วันหยุดจ้ะก็เลยนอนเพิ่งเพิ่งตื่นเนาะนอนตื่นเที่ยงบ่ได้พี่น้องเออสองผัวเมียนอนแข่งกัน มื้อใดวันหยุดก็จะเอาปานนี้ล่ะ เนาะ กะบ่มีอิหยังหลายพี่น้องมื้อนี้มาหา มาเว้ามาคุยนำคิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนเนาะจ้ะ สามีแห่งชาติกะกำลังทำความสะอาดบ้าน โอ้ยกลับหน้ากล้องบ่ได้พี่น้องก็ว่าเห็นบ่เอ้าโซดาก เป็นไดเป็นได คือบ่ <laughs> โดนๆดอกหว้าจึงเฮ็ดเทื่อเออแล้วแต่อารมณ์เพิ่น ไอ้ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะวันนี้เป็นวันอีหยังวะเดี๋ยวก็คิดเด้อพี่น้องก็เฮ็ดงานหลายก็ลืมมื้อลืมเว็น อ๋อวันอังคาร วันนี้เป็นวันอังคารที่สี่พฤษภาคมนะคะ หยุดมื้อเดียวพี่น้องมื้ออื่นก็ไปเฮ็ดงานอีกแล้วเนาะจ้ะ ก็เลยอยากมาถ่ายทำ เอ้า พื้นเปียก กำลังจัดสถานที่ให้ ให้คุณลูกจ้ะอืมจัดสถานที่ เห็นบ่ อืม อันนี้เป็นบ้าน อันนี้เป็นบ้านของน้องหมานะคะ แต่กี้มันสิมีโต๊ะกับข้าวข่อยตั้งอยู่นี่พี่น้องบัดที่นี่ ไอ้ไม้ก็เลยย้ายไปไว้ในที่นอนไว้ให้สถานที่ตรงนี้นี่ลานตรงนี้นี่ ไว้ให้เป็นบ้านน้องหมาเตรียมเตรียมของน้องหมาอืมถ้ากรงมากก็จะมาว่างไว้นี่พี่น้อง กรง แล้วก็ที่สั่งอุปกรณ์ของน้องหมามาอันนั้นก็สั่งมาไว้ส่วนหนึ่งเป็นของเล่นเป็นเบาะ อืมเตรียมพร้อมปานว่าเตรียมให้คนมาอยู่นำผู้ใดเดียวนี่ เงือดหลาย
Nobody, nobody wants to see that.
ฮะ
Nobody wants to see that.
เออ มีไผอยากเบิ่งบ่นะ มีไผอยากเบิ่งก็สิถ่ายให้เบิ่ง
Spring cleaning. 'Cause you won't do it. A lot of dust.
อารมณ์เพิ่นขึ้นจ้ะมื้อนี้อารมณ์เพิ่นอยากทำความสะอาด
I need new, I'm looking for new wife. My wife very lazy.
เพราะว่า คลิปหายากพี่น้องเออนานๆเพิ่นจะเฮ็ดเทื่อดอกก็เลยถ่ายให้เบิ่ง
If you know of a pretty Thai wo- woman who cleans good, let me know.
<laughs> Only me.
You don't clean.
I clean I clean very good. Only me.
Only at work.
No. ก็ปวดแขนพี่น้อง เธอก็ทำความสะอาดแต่อยู่ที่ทำงานอุ้ยแสงก็จะเป็นสะท้อนในเด้อพี่น้องขออภัย อ่า โชว์ดาก โชว์ดากนะคะ โชว์งามดากมีหยังดอกดากขาวอยู่ดอก เพิ่นว่าเธอก็ทำความสะอาดแต่อยู่ที่ทำงานนั่นล่ะเพิ่นว่าอยู่บ้านก็บ่เห็นทำจักเทื่อเพิ่นน่ะ เอ้าก็ทำอยู่เนาะ ทำเป็นบางครั้งบางคราว
Noodles, all your food. You're the one who makes this mess.
จมเป็นเป็น
Food all over the floor.
อืม
Your hair everywhere.
<laughs> แล้วพี่น้องคลิปนี้มาสั้นๆซ้ำนี่ล่ะ เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ